มีประเทศ ไม่กี่ประเทศในโลกขณะนี้ สวนทางชาวบ้าน ประเทศหนึ่งในนั้น คืออินโดนีเซีย Economist เหมือนกันขึ้นฉบับปกเลย บอกว่า why Indonesia matters หมายว่าอินโดนีเซียทำไมถึง ต้องสนใจกันถึงสำคัญอย่างนี้ ท่านจำได้ไหมเรากับอินโดนีเซียเจอวิกฤตต้มยำกุ้งพร้อมๆกัน แต่อินโดนีเซียรุนแรงกว่าเรา คนตายจลาจล ไม่ตัดคอลอยในแม่น้ำในยุคนั้นตายเป็นพันๆคน อินโดนีเซียในขณะนั้น เป็นเผด็จการเต็มรูปแบบซูฮาโต คุมประเทศ32 ปี ใครอยากเอาอย่าง ก็ดูเป็นตัวอย่าง ประชาชนออกมาเพราะว่าไม่มีจะกิน ประท้วงเต็มอินโดนีเซียเลยในขณะนั้น เรียกร้องสิทธิของประชาชน รุนแรงมากในขณะนั้นนะ ภาพของอินโดนีเซียในขณะนั้นเป็นประเทศที่จนที่สุด คอร์รัปชันสูงที่สุด รัฐบาล inefficiency สูงที่สุด อุปสรรคในการทำธุรกิจเยอะแยะไปหมด มีแต่ระบบผูกขาดแล้วก็มีการเกื้อหนุนในระหว่าง นักธุรกิจกับนักการเมือง ในยุคขณะนั้นเนี่ย พอมีการลุกฮือของประชาชนขึ้นมา ซูฮาโตลาออก แล้วก็เจอคดี แต่ลูกน้องขณะนั้นพยายามปกป้องซูฮาโตไม่ให้มีการดำเนินคดีกับซูฮาโต แล้วซูฮาโตก็ป่วยตาย ตอนที่ประท้วงขึ้นมา เลือกตั้งใหม่ เหตุการณ์ก็เริ่มสงบขึ้นมาแต่ความยากจนยังมีอยู่ แต่เขาใช้โอกาสนั้นเป็นประโยชน์สูงสุดเลย อำนาจกลับมาอยู่ที่สภา สภาเนี่ยดึงอำนาจออกมาจาก ภาครัฐแล้ว สภาเริ่มทำการ ปฏิรูปประเทศด้วยการออกกฎหมาย ไม่ใช่ด้วยการล้มกฎหมาย ขณะนั้น อินโดนีเซียสภาเขาแข็งแรงมาก มันคล้ายๆกับว่ามันเพิ่งก้าวจากประเทศที่เผด็จการแต่รูปแบบ ขึ้นมาสู่ การเป็นประเทศที่เริ่มมีความหวัง เขาเริ่ม ทยอย deregulate ดึงอำนาจออกมาและเน้นเรื่องเดียวเลยซึ่งสำคัญมากซึ่งทำให้ประเทศของเขาเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนเรื่องนี้เลย นั่นคือการกระจายอำนาจ เกิดอะไรขึ้น เรื่องของสุขภาพอนามัย เรื่องของสาธารณสุขการแพทย์ เรื่องของการลงทุนใน infrastructure ทั้งหลาย ทั้งหมดนี้ถูกกระจายไปให้ท้องถิ่นทำส่วนกลางดูแลแค่อะไร ดูแลแค่นโยบายต่างประเทศ ดูแลในแง่ของนโยบายการเงิน ดูแลในแง่ของกระทรวงกลาโหมเรื่องความมั่นคง ที่เหลือกระจายออกไป